นี้หัวข้อต่อไปหัวข้อย่อยๆนิดหน่อยที่พูดพาดพิงไว้จะไม่บรรยายรายละเอียด ก็คือเรื่องว่าเมื่อเราปฏิบัติไป ก้าวหน้าไปจนกระทั่งบรรลุจุดหมาย ตามขั้นตามตอนถึงที่สุดแล้ว แล้วก็เราได้ผ่านพ้นอุปสรรคกิ่งกีดขวางแก้ไขความเข้าใจคลาดเคลื่อนหมดแล้ว ได้พบความจริง ก็จะพูดถึงว่าความจริงอะไรที่ถูกเปิดเผย ความจริงที่ถูกเปิดเผยโดยวิปัสสนา ก็ อย่างที่กล่าวแล้วเนี่ยเราก็จะพูดกันถึงการที่ได้ รู้เห็น สภาวธรรมตามที่เป็นจริงคือเห็นว่าสิ่งทั้งหลายก็เป็นรูปธรรมนามธรรมที่เกิดดับเป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่ทีนี้มันมีหัวข้อที่ยกขึ้นมาพูดในที่นี้สักหน่อย ก็คือว่า ในการที่เรารู้เข้าใจสภาวธรรมตามเป็นจริงเนี่ย เราก็รู้เท่าทันสิ่งหนึ่งด้วยก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าสมมติบัญญัติและปรมัตถ์ ซึ่งตรงข้ามกับคนทั่วไปที่เป็นปุถุชนเนี่ยจะหลงไปตามสมมติบัญญัติ เดิมสมมติบัญญัตินั้นก็ไม่มี แล้วเสร็จแล้วมันมีสิ่งทั้งหลายที่รูปธรรมนามธรรมมาประกอบกันขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไปรูปลักษณะอาการต่างๆแล้วเราก็มีการบัญญัติขึ้น ให้เรียกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็สมมติคือยอมรับกันใช้กัน ในชื่อในรูปร่างลักษณะกำหนดกันอย่างนั้น แล้วเราก็หลงติดไปตามนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆยึดมั่นถือมั่นไปเลย แล้วความยึดมั่นถือมั่นนี้มันก็กลับมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา มีอิทธิพลต่อความคิดนึกกิจกรรมการแสดงออกพฤติกรรมทั้งหลายตลอดจนความรู้สึกนึกคิดจิตใจความทุกข์ความสุขเนี่ยอยู่ใต้อิทธิพลสมมติบัญญัติไปหมด นี่คือสภาพที่ครอบงำมนุษย์ปุถุชนอยู่ นี้พอเรารู้เข้าใจความจริงนี้คืออาการหนึ่งเกิดขึ้นคือความรู้เท่าทันสมมติบัญญัติ เพราะนั้นอันนี้ก็คือว่า จะมีหลักที่เรียกว่าสัจจะสองอย่าง เรียกว่าสมมติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ สัจจะที่เป็นขั้นสมมติ เป็นความจริงในขั้นที่ว่าตามที่ตกลงกันยอมรับร่วมกัน กับปรมัตถสัจจะ ความจริงที่เป็น ความจริงแท้สูงสุด เป็นสาระแท้ๆเป็นพื้นฐาน ก็อย่างที่กล่าวแล้วตัวปรมัตถสัจจะความจริงที่แท้ก็ยัง มองเห็นสภาวธรรมที่เป็นรูปธรรมนามธรรม แล้วก็สมมติบัญญัติก็คือสิ่งที่เรามากำหนดวางตกลงกัน เพราะนั้นก็ ในเมื่อเข้าถึงความรู้แจ้งอย่างนี้ก็จะเปิดเผยความจริงนี้ขึ้นมา คือความรู้เท่าทันสมมติบัญญัติ แล้วก็ทำให้ไม่หลงติด สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีอำนาจครอบงำ เราก็อยู่กับสมมติบัญญัติอย่างรู้เท่าทันใช้มันได้แต่ไม่หลงติดและไม่ให้มันมีอิทธิพลครอบงำได้ นี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญ ที่วิปัสสนาจะเปิดเผยให้เห็นความจริงก็คือเห็นไตรลักษณ์ ลักษณะสามประการของสภาวธรรมทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่เป็นขั้นสมมติบัญญัติก็ตามเป็นขั้นปรมัตถ์ก็ตาม ถ้าเป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งก็ตกอยู่ในภาวะที่เป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น เมื่อเราได้พัฒนาปัญญาเจริญวิปัสสนาไปก็รู้แจ้งเห็นจริงในความจริงนี้ ในการที่สิ่งทั้งหลายเกิดดับไม่คงที่ ถูกความเกิดดับนั้นบีบคั้นให้ คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องสลายตัวเปลี่ยนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ มันไม่เป็นตัวเป็นตนที่ยั่งยืนแต่ว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัย ปัจจัยปรุงแต่งให้เป็นยังไงก็ปรากฏในสภาพอย่างนั้น ก็เราก็จะตามเห็นรู้ทันสภาวะธรรมตามเป็นจริงด้วยการเห็นไตรลักษณ์นี้ขึ้นมา อันนี้ ก็เป็นความจริงที่ถูกเปิดเผยขึ้น ที่ควรจะนำมากล่าวไว้ แล้วก็ต่อไปก็จะพูดถึงว่า แล้วผลที่หมายคืออะไรเมื่อ ได้รู้เข้าใจความจริงเกิดญาณเป็นขั้นเป็นตอนในการทำวิปัสสนามาถึงที่สุดแล้วผลที่หมายก็คือการบรรลุสิ่งที่ท่านเรียกว่าวิชาวิมุตติ วิชาวิมุตติก็คือวิชาละวิมุตติวิชาก็คือปัญญารู้แจ้งความรู้แจ้งความจริงนั่นเอง และเมื่อเกิดปัญญารู้แจ้งความจริงแล้ว ก็จะเกิดวิมุตติความหลุดพ้นเป็นอิสระก็คืออิสรภาพของจิตใจ ที่เกิดขึ้นทำให้หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ ทำให้ประสบภาวะที่มีสันติความสงบ แล้วก็มีวิสุทธิความบริสุทธิ์ แล้วก็ตัวความเป็นอิสรภาพ ภาวะที่ ดีงามต่างๆอันจะทำให้ เราเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในโลกอย่างที่เรียกว่า ประสบภาวะ ที่อยู่ในโลกแต่ว่าอยู่เหนือโลกได้ อยู่ในโลกแต่ว่าไม่ติดในโลก เพราะประสบสิ่งที่เรียกว่าเป็นโลกุตตรธรรม อันนี้ก็คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน อันนั้นก็เป็นส่วนผลที่ ไม่ ต้องนำมากล่าวในที่นี้ให้มากไปเพราะว่าในที่นี้จุดประสงค์นั้นต้องการพูดในตัวกระบวนการปฏิบัติ คือตัวปัญญาภาวนา ทีนี้ตอนนี้ได้พูดมาก็เป็นเรื่องของหลักทั่วไปแล้ว เมื่อพูดหลักทั่วไปให้เห็น อย่างน้อยเป็นภาพรวมมีความเข้าใจคร่าวๆเป็นพื้นฐาน ต่อไปก็ จะได้ไปพูดในตัวการปฏิบัติ อย่างที่บอกไว้แล้วบอกว่าจากจิตภาวนาสู่ปัญญาภาวนาตามวิธีสติปัฏฐาน นี้เราก็จะมาถึงขั้น ที่ว่าเข้าสู่ปัญญาภาวนาตามสติปัฏฐาน แล้วก็ได้พูดตั้งเขาไว้ให้แล้ว โดยสติปัฏฐานก็ปรากฏตัวให้เห็นในโพธิปักขิยธรรมแล้วเป็นตัวทำงานนี้ตัวทำงานนั้นก็จะมาแสดงจริง แต่ตอนต่อไปก็จะพูดเน้นเฉพาะลงไปในเรื่องสติปัฏฐานสี่ คือการปฏิบัติ เจริญ วิปัสสนาหรือทำปัญญาภาวนาตามวิธีของสติปัฏฐาน เป็นหัวข้อในคราวหน้าสำหรับคราวนี้ก็ได้พูดมา ยาวนานเนื้อหาก็มากมายคิดว่าควรจะยุติได้แล้ว เพราะฉะนั้นอาตมาก็ขอจบ การบรรยายครั้งนี้เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาทุกท่าน ขอเจริญพร